สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนิยายเรื่องมหาวิทยาลัยซอมบี้เล่ม 2 นะคะ เนื้อเรื่องย่อก็คือ แม้สถานการณ์ในห้องสมุดจะสงบสุขดี แต่อาหารที่ร่อยหรอลงเรื่อยๆ ทำให้พวกเขาต้องย้ายฐานทัพ ระหว่างดำเนินการตามแผน ซ่งเฝ่ยกลับจำต้องหนีไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มใหม่ แถมในกลุ่มนั้นยังมีชายหนุ่มที่หน้าตาดีสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าเพื่อนใหม่จะมาดีหรือมาร้าย ซ่งเฝ่ยก็ตกหลุมหน้าตาหล่อๆเข้าเต็มเปาแล้ว ร้อนถึงแฟนเก่าอย่างชีเหยียนที่ต้องต่อสู้ทั้งกับซอมบี้และศัตรูหัวใจ ชีเหยียน ใครหล่อกว่า ซ่งเฝ่ย พอๆกัน เฉียวซือฉี ฉันละอยากจะเผาคู่เกย์คู่นี้ให้ตายจริงๆ แบบนี้ไม่ได้การ ชีวิตก็ต้องเอาตัวรอด ความรักก็ยังต้องไขว่คว้า แถมบรรดาเพื่อนแสนดียังพากันปล่อยมุกเรียกเสียงฮาไม่ดูเวลา แล้วพวกเขาจะหนีจากซอมบี้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มรีวิวเราขอแทรกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้วค่ะ เริ่มด้วยระดับไท่จื่อ ก็สำหรับระดับรัชทายาทนี้คุณจะได้ดูคลิปที่เผยแพร่ให้ล่วงหน้าก่อน 1-2 วันค่ะ ราคาอยู่ที่ 50 บาทต่อเดือน แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือระดับจักรพรรดิค่ะ สำหรับระดับนี้นอกจากจะได้ดูคลิปที่เผยแพร่ให้ล่วงหน้า 1-2 วันเหมือนกันแล้ว ก็ยังจะมีการพูดคุยการหวีดโมเมนต์ที่เราอ่านถึงแบบเรียลไทม์เลย เพราะว่าที่จริงอ่ะเวลาทำคลิปรีวิวเรามีโมเมนต์ที่ชอบเราไม่ได้พูดถึงเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณมาเป็นจักรพรรดิของเรา เราก็จะได้หวีดโมเมนต์กันได้แบบจุใจไม่ต้องเลือกเป็นบางโมเมนต์เหมือนในคลิปแล้วค่ะ ที่สำคัญคือสำหรับใครที่เป็นแฟนนิยายของเรา เราก็จะสามารถมาพูดคุยกันตรงนี้ได้สะดวกขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับในระดับจักรพรรดินี้ราคาจะอยู่ที่ 100 บาทต่อเดือนนะคะ ก็สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นระดับไท่จื่อหรือจักรพรรดิหลังจากสมัครสมาชิกแล้ว คุณก็จะได้รับน้องผึ้งฮันนี่ไปต่อท้ายชื่อแบบน่ารักน่ารักเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเอ็นดูน้องฮันนี่กันด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ สำหรับเรื่องมหาวิทยาลัยซอมบี้เล่ม 2 นะคะ ก็สำหรับเล่มนี้ก็ยังเป็นเล่มที่เราอ่านสนุกอ่านฮามากเหมือนเดิมเลยค่ะ บรรยากาศไม่ได้ต่างจากเล่มที่แล้วเลย โบ๊ะบ๊ะยังไงก็ยังคงโบ๊ะบ๊ะกันอยู่อย่างนั้น ยิ่งมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็ยิ่งปล่อยมุกกันเก่งมาก คือสำหรับเรื่องนี้นะคะ ต่อให้จะกำลังอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่คับขันมากหรือว่าน่าลุ้นระทึกขนาดไหน ตอนที่อ่านอะเราก็ไม่มีเครียดตามเลย เพราะว่าเด็กๆแต่ละคนคือชงมุกกันเก่ง ตบมุกกันเก่ง ช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานก็ยังมีความคิดที่สุดแสนจะบรรเจิดกันเหมือนเดิม คือเรื่องเนี้ยเป็นแนวซอมบี้ที่อ่านแล้วไม่เครียดจริงๆค่ะ เราขอยืนยันตามคุณที่แนะนำเรามาเลย คือเป็นแนวซอมบี้ที่อ่านแล้วฮาจนท้องแข็งจริงๆ แล้วในส่วนทางด้านความสัมพันธ์ของตัวละครนะคะ ก็สำหรับคุณชีกับน้องในเล่มนี้เรารู้สึกว่าเขาก็ยังน่ารักต่อกันมากเหมือนเดิมเลย ก็คือรักกันนะเป็นห่วงกันนะ แต่จะไม่ได้พูดออกมาตรงๆนะคะ คือหมายถึงน้องนะที่ไม่ยอมพูดอะ <laughs> ก็คือที่จริงสำหรับเรื่องนี้ถึงเราจะบอกว่าเป็นแนวซอมบี้ที่ฮามาก แต่ยังไงก็เป็นแนวซอมบี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางเอาชีวิตรอดมากกว่า ในส่วนทางด้านความสัมพันธ์ก็มีนะ แต่ว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ก็ถึงเขาจะไม่ได้เน้นหนักมาทางนี้มากนัก แต่ตลอดการอ่านเราก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อกันมากๆเลยค่ะ อย่างในช่วงเวลาที่ต่างคนต่างอยู่ในสถานการณ์ที่มันอันตรายแล้วก็ค่อนข้างคับขันน่ะ พวกเขาก็จะพยายามคิดหาวิธีคิดนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะช่วยอีกฝ่ายให้ได้ คือไม่มีแม้แต่สักเสี้ยววิที่จะคิดจะทิ้งกันไปเลยอ่ะ คือเนี่ยเราประทับใจในจุดนี้ของพวกเขามากจริงๆนะคะ รู้สึกได้เลยว่าเขาทั้งรักทั้งเป็นห่วงกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงฉากที่ชอบแล้วก็ประทับใจนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีสปอยนะ ขอเตือนก่อนสำหรับใครที่ยังไม่ได้อ่านและกลัวเจอสปอยนะคะ ก็สำหรับฉากแรกที่เราชอบในเล่มนี้นะคะ จะเป็นช่วงเปิดเล่มที่ต่อมาจากเล่มที่แล้วเลยค่ะ ก็คือระหว่างที่น้องๆกำลังตั้งใจทำภารกิจกันเนี่ย ก็จะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น คือมีเรื่องผิดแผนให้ต้องลุ้นระทึกกันด้วย เพราะน้องเราอ่ะจะต้องรับมือกับซอมบี้2ตัวเลย แล้วในจังหวะที่ซอมบี้กำลังจะพุ่งมากัดน้องเนี่ย ก็ดีที่คุณชีมาช่วยไว้ทันค่ะ แต่ว่าในช่วงชุลมุน ไปไปมาๆคุณชีก็โดนซอมบี้เหวี่ยงไปชนกับตู้เอกสารแล้วด้วยความที่ก่อนหน้านี้น้องเปิดลิ้นชักออกมาเพื่อใช้เป็นบันไดปีนขึ้นไปแล้วยังไม่ได้ปิด ซึ่งมันเป็นจุดที่คุณชีอ่ะโดนเหวี่ยงไปพอดี ตรงบั้นเอวเขาก็เลยกระแทกกับลิ้นชักจังๆเลย จนน้องอ่ะที่เห็นแบบนั้นแล้วก็ได้ยินเสียงนั้นอ่ะ น้องก็โมโหแบบเลือดขึ้นหน้าเลยค่ะ ก็รีบพุ่งเข้าไปช่วยเลย ใช้กรรไกรแทงซอมบี้ไม่หยุดเลยอ่ะ จนทางคุณเขาเนี่ยพอเห็นว่าซอมบี้นิ่งไปละ เขาก็เลยต้องเป็นฝ่ายห้ามน้องแทน ก็บอกว่าพอแล้วนายโมโหอะไรน่ะ แล้วพอน้องได้ยินงั้นนะคะ ก็ไม่ได้บอกไปตรงๆหรอกว่าโมโหที่เห็นคุณเขาเจ็บตัว แต่ก็ทำเป็นพูดแบบตีคนอย่าตีหน้า ทุบคนอย่าทุบเอว เอวของผู้ชายเป็นจุดสำคัญนะ แล้วพอน้องพูดจบนะคะ ในหนังสือก็เป็นงี้ค่ะ ชีเหยียนหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก หวนนึกถึงคำพูดของอีกฝ่ายแล้ว ใจเขาก็พลันกระตุก แววตาหม่นลง กดเสียงพึมพำว่า อยากทุบก็ทุบเลย ยังไงซะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วซ่งเฝ่ยลืมสิ่งที่ตัวเองกำลังจะพูดเสียสนิท จึงทำได้เพียงถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน พี่ชาย ใครทำให้นายกล้าถึงขนาดนึกเรื่องลามกขึ้นมาในเวลาแบบนี้เนี่ย คือเราอยากจะบอกว่าเราเห็นด้วยกับน้องมากค่ะ คือในเวลาแบบนี้นะเวลาที่เพิ่งจะผ่านช่วงลุ้นระทึกมาเนี่ย ก็ยังจะวกกลับมาถึงเรื่องนี้ได้อีก แล้วยิ่งตอนที่พวกเพื่อนๆตามมาถึงด้วยนะคะ คืออย่างที่เราบอกเลยว่าเด็กแก๊งเนี้ยโบ๊ะบะกันมากจริงๆค่ะ ตอนที่พวกเขามาถึงแล้วเห็นน้องกับคุณชีในหนังสือก็เลยเป็นงี้ นักศึกษาเฉียว เทพกวางแห่งบูรพายืนชะงักค้างอยู่กับที่ นี่เป็นภาพสถานการณ์ที่ยากเกินกว่าจะอธิบายให้เข้าใจได้ด้วยคำพูดเดียว หน้าอกของซ่งเฝ่ยกดทับอยู่บนตัวซอมบี้ หน้าอกของซอมบี้กดทับอยู่บนตัวชีเหยียน ส่วนด้านหลังของชีเหยียนคือลิ้นชัก หวังชิงหยวนที่ตามมาก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน แต่เห็นได้ชัดว่าเขามีพลังต้านทานมากกว่าเฉียวซือฉี จึงตัดสินใจทำลายบรรยากาศกระอักกระอ่วนโดยพลัน การฆ่าซอมบี้ให้ดูดีมีมาตรฐาน ต้องใช้ท่ายากขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> คือเป็นแก๊งเด็กๆที่ยิ่งอ่านเราก็ยิ่งเอ็นดูมากจริงๆค่ะ แต่ละคนตบมุกกันไม่พักเลยอ่ะ ไหนจะตอนที่เขาไปแอบเปิดประชุมกันลับๆเรื่องน้องกับคุณชีว่าแบบถึงจะเลิกกันแล้ว แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาคบกันนะ แล้วแต่ละคนคือเชียร์คุณชีมาก เพราะตอนนี้คุณชีกำลังขอคืนดีกับน้องอยู่อะค่ะ และประเด็นคือแม้แต่เพื่อนหวังที่เป็นเพื่อนสนิทน้องก็ยังดูเหมือนจะอยู่ฝั่งคุณชีด้วย พอเห็นคุณชีเหมือนจะทำหน้าหงอยทีไรทุกคนก็จะพร้อมใจกันส่งสายตาไปหาน้องตลอดเลย แล้วก็กับความโบ๊ะบ๊ะแบบนี้ก็ยังจะมีอยู่อีกเยอะแยะเลยด้วยนะคะ อย่างอีกตอนนึงที่พวกเด็กๆเขาจะวางแผนทำภารกิจต่อไป ซึ่งก็จะต้องแบ่งกันเป็นกลุ่มย่อย 2-3 คนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มที่ต้องรีบไปทำภารกิจ ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวล่อ ซึ่งกลุ่มตัวล่อตอนนี้จะมีกันอยู่ 3 คน คือคุณชี เพื่อนหวัง แล้วก็เพื่อนหลี่ที่เกาะอยู่บนต้นไม้ แล้วก็ต้องคอยส่งเสียงดึงความสนใจของซอมบี้ไว้ และคือตอนที่เราอ่านนะคะคุณ ตอนตัดไปทางฝั่งอื่นน่ะ เราลุ้นมากเลยนะ มีงานต้องทำนู่นนี่นั่นกันพึบพับพึบพับมาก แต่พอตัดมาทางฝั่งที่ต้องเป็นตัวล่อเท่านั้นล่ะค่ะ ก็เป็นภาพของเพื่อนหวังที่กำลังรับบทอาจารย์เปิดการเรียนการสอนบรรยายเกี่ยวกับเรื่องมนุษยวิทยาให้ซอมบี้ฟังอยู่ แล้วพอผ่านไปประมาณ 10 นาที เพื่อนหวังก็หันมาหาคุณชีแล้วก็บอกว่าต่อไปขอเชิญอาจารย์ชีกล่าวแถลง แล้วทางคุณชีเขาก็เริ่มเปิดขึ้นมาเลยแบบ วิทยาศาสตร์ชีวภาพมีหลายสาขา ได้แก่พฤกษศาสตร์ ชีวเคมี เซลล์วิทยา อนุชีววิทยา และสาขาอื่นๆ <laughs> แล้วพอเขาพูดต่อไปได้ประมาณ 5 นาทีค่ะ ก็หันมาหาเพื่อนหลี่แล้วก็บอกว่า ตานายแล้วอาจารย์หลี่ <laughs> ก็คือ วิธีล่อซอมบี้แบบใหม่อะค่ะ ก็เปิดการเรียนการสอนกับซอมบี้ซะเลย คือที่จริงนะ ช่วงเนี้ยก็ถือเป็นช่วงที่ลุ้นระทึกมากเลยนะคะ แต่เราเนี่ยก็ต้องมาหลุดขำกับโมเมนต์แบบนี้ตลอดเลยอะ ยิ่งพอถึงช่วงที่3คนเนี้ยเขาตัดสินใจที่จะลงจากต้นไม้กันทั้งๆที่ยังมีซอมบี้อยู่อะ เพราะว่าเพื่อนที่เข้าไปข้างในกันแล้วอะก็ไม่สามารถล่อ ขออภัยค่ะ เราพูดถึงไหนนะ เอาพูดถึงว่า คือเพื่อนที่เข้าไปข้างในกันแล้วเนี่ย เขาก็ไม่สามารถล่อซอมบี้กลับไปทางนู้นได้ค่ะ ทางคุณชีกับเพื่อนหวังเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจกันว่า ลงเถอะ จำเป็นต้องลงจริงๆ ทางคุณชีก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้าฉันนับถึง3ก็ให้โดดเลยนะ แล้วก็เริ่มนับเลยแบบ 1 2 แต่พอกำลังจะ3ก็ได้ยินเสียงร้องเพลงดังขึ้นเรียกความสนใจจากซอมบี้ก่อนค่ะ ทางคุณชีเนี่ยก็เลยต้องเบรกเพื่อนไว้ก่อนเลย แล้วพอตั้งใจฟังก็รู้ว่าเป็นเสียงของน้องกับรุ่นพี่หลินที่กำลังร้องเพลงกันอยู่บนหลังคา ทางเพื่อนหวังก็เลยสงสัยมากเพราะว่าการขึ้นหลังคามันไม่ได้อยู่ในแผนค่ะ ก็เลยถามไปว่า ทำไมเขาถึงหนีขึ้นไปบนหลังคาล่ะ แล้วทางคุณชีนะเขาก็บอกว่า ไม่รู้สิ แต่เขาก็มักจะมีวิธีการแปลกๆอยู่เสมอแหละ แล้วตอนที่พูดเนี่ยเขาก็ยิ้มแบบภูมิใจในตัวน้องมากเลยอะ จนเพื่อนหวังก็ต้องถามกลับมาแบบ เขาแค่ปีนขึ้นหลังคา นายจะภูมิใจอะไรนักหนา <laughs> ก็คือเพื่อนหวังไม่เข้าใจคนมีความรักค่ะ เพื่อนหวังไม่เข้าใจว่าแค่แฟนเก่านายปีนขึ้นไปร้องเพลงอยู่บนหลังคานายจะภูมิใจอะไร <laughs> แล้วกับโมเมนต์เนี้ยก็จะยังไม่จบด้วยนะคะ เพราะระหว่างที่คุณชีกำลังคุยกับเพื่อนหวังเนี่ย อยู่ๆก็ได้ยินเสียงเพื่อนหลี่ดังขึ้นมาว่า พวกนายสองคนช่วยดึงฉันขึ้นแล้วค่อยคุยกันได้มะ <laughs> ก็คือ ระหว่างที่สองคนเขาคุยกันน่ะ หันไปมองอีกทีเพื่อนหลี่ก็ลงไปเกือบครึ่งต้นแล้วอะค่ะ จนคุณชีก็ยังต้องถามแบบ นายกระโดดลงไปทำไม แล้วเพื่อนหลี่ก็ตอบมาว่าก็นายบอกว่านับถึง3แล้วให้โดด แต่ทางเพื่อนหวังเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าเขายังไม่ได้นับ3เลย แต่เพื่อนหลี่ก็สวนกลับมาทันทีเหมือนกันว่า ก็ฉันกลัวว่าถ้าโดดช้าแล้วจะโดนพวกนายดูถูกไง <laughs> คือเราต้องบอกก่อนด้วยค่ะว่า คุณชีกับเพื่อนหวังอ่ะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคล่องตัวพอกันค่ะ เพราะฉะนั้นตอนแรกที่ต้องมาทำหน้าที่ตัวล่ออ่ะก็เลยเลือกสองคนนี้มา แต่ว่ากับเพื่อนหลี่เนี่ยจะไม่ได้คล่องขนาดนั้น เพราะฉะนั้นครั้งแรกเขาก็เลยโดนจับให้อยู่กลุ่ม2 แต่พอวิ่งตามเพื่อนกลุ่ม2ไม่ทันก็เลยต้องย้อนกลับมาที่ต้นไม้ต้นนี้ จนคุณชีกับเพื่อนหวังเนี่ยต้องดึงตัวขึ้นไปด้วย แล้วก็กลายมาเป็นตัวล่อไปด้วยกันเลยก็ต้นสายปลายเหตุจะมาจากตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นพอตอนที่คุณชีบอกจะนับถึง3 ด้วยความที่กลัวตัวเองจะไม่ทันน่ะ แค่คุณชีนับ2เพื่อนหลี่ก็เลยเตรียมโดดละ พอคุณชีจะนับ3ตะเบรกไว้ก่อนเพราะได้ยินเสียงน้อง ทางเพื่อนหลี่ที่กำลังจะโดดลงไปก็เลยลังไว้อยู่ตรงครึ่งต้นนั่นแหละค่ะ ก็คือมากับคนไวอะเนาะ ก็เลยต้องเร่งสปีดตัวเองตาม แล้วพอมีประสบการณ์จากครั้งเนี้ย พอครั้งต่อไปที่จะต้องลงจากต้นไม้กันจริงๆ พอคุณชีเขาพูดใหม่ว่า คราวนี้ฉันนับถึง3กระโดดจริงๆแล้วนะ ทางเพื่อนหวังเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ก็เลยบอกแบบโอเค แต่ว่าทางเพื่อนหลี่เนี่ยก็คือพวกนายสองคนโดดไปก่อนเลย <laughs> คือเพื่อนหลี่จะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกเด็ดขาดค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็จะอยู่กันในช่วงจัดการภารกิจให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าในระหว่างนั้นก็จะมีเรื่องที่ทำให้น้องกับรุ่นพี่หลินเนี่ยจะได้เจอแก๊งเพื่อนใหม่ด้วย ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าตอนที่อยู่กัน8คนเนี่ย พวกน้องเนี่ยก็จะตั้งชื่อกลุ่มกันแบบไม่สนละว่าแต่ละคนจะมาจากคนละสาขาคนละคณะ ตอนนี้อยู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นเด็กห้องเดียวกันแล้ว ก็เลยตั้งชื่อห้องกันว่าเกียงไกรไม่ย่อท้อห้องหนึ่ง <laughs> จนพอพวกน้องเนี่ยได้มาเจอเพื่อนใหม่อีก6คน แต่ว่าทางเนี้ยเขาก็อยู่กันเป็นกลุ่ม6คนของเขาอยู่แล้วด้วยค่ะ ถึงพวกน้องจะแลกเปลี่ยนกันอะไรกัน แต่ก็ไม่ได้รวมกันแบบสมบูรณ์จริงๆ ก็เลยเหมือนจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่แบ่งออกเป็น2กลุ่มอีกที โดยแบ่งเป็นกลุ่ม8คนแรกคือเกียงไกรไม่ย่อท้อห้อง1 ส่วนกลุ่ม6คนที่เจอใหม่ก็เป็นเกียงไกรไม่ย่อท้อห้อง2 ก็คือคุณเรื่องเนี้ยนะเป็นแนวซอมบี้ที่เราอ่านแล้วไม่เครียดจริงๆนะคะ เรายังขอย้ำคำเดิมเลย แบบ คือเจอเด็กๆแบบนี้ที่แม้จะต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้แต่ก็ยังใส่ใจกับการตั้งชื่อห้องอยู่อะเราก็ไม่รู้จะไปเครียดกับอะไรดีเลยจริงๆ ยิ่งนะคะ ในระหว่างที่เขาเพิ่งเจอกันแล้วยังไม่ได้รวมกันจริงๆ ยังแบ่งกันอยู่คนละชั้นเหมือนเดิมอะเป็นห้อง1อยู่ชั้น1ห้อง2อยู่ชั้น2และคือด้วยความที่โทรศัพท์ก็ใช้การไม่ได้ เขาก็เลยต้องตะโกนคุยกันแบบข้ามชั้นค่ะ ตอนที่เจอกันทีแรกแล้วน้องรายงานสถานการณ์ของห้อง2ให้รู้อะก็เป็นการแนะนำชื่อแล้วก็เอกลักษณ์ของทั้ง6คนลงไป แบบสดใสจริงใจร่าเริงอะไรประมาณเนี้ยแล้วทางพวกเพื่อนๆห้องหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะคุณชีเลย ก็มาสะดุดตามากๆกับเด็กห้อง2คนนึงค่ะที่ชื่อว่าเจ้าเฮ่อพอน้องบอกว่าหล่อใส จนเพื่อนทุกคนแบบพร้อมใจกันหันไปมองหน้าคุณเขาเป็นตาเดียวเลย ซึ่งทางคุณชีนะคะ ก็เงยหน้าขึ้นตะโกนไปบนชั้น2เลยค่ะว่าใครหล่อกว่า <laughs> แล้วทางน้องเนี่ยก็ตะโกนตอบกลับมาว่าพอๆกัน แต่ทางคุณเขาก็ยังไม่จบค่ะ ก็ตะโกนไปอีกว่า พอๆกันคือต่างกันแค่ไหน แต่น้องก็ตอบมาอีกว่า ต่างกันนิดเดียว เขาหล่อใกล้เคียงนายที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาแล้ว แล้วพอได้ยินแบบนั้นปุ๊บนะคะ คุณเขาก็บอกน้องกลับไปเลยว่า ไม่มีอะไรละ <laughs> แล้วเขาก็ทำเป็นนิ่งๆนะ แต่เพื่อนๆก็พากันดูออกอะว่าเขากำลังยิ้มอยู่อะก็คือคุณคะ โมเมนต์เนี้ยคือเราเอ็นดูคุณชีมากเลยอะแบบก็ต่อหน้าแฟนอะเนาะถึงจะเป็นแฟนเก่าอยู่แต่เรื่องแบบนี้มันก็ยอมกันไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> แล้ว หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าก็จะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้เราอมยิ้มแล้วก็เอ็นดูเด็กๆเกรียงไกรทั้งสองห้องได้ตลอดเลย อย่างตอนที่เขาจะร่วมมือทำภารกิจด้วยกันเป็นครั้งแรก ก็เลยจะรวมพลังกันค่ะ คือเราต้องบอกก่อนว่าที่จริงเด็กๆเกรียงไกรห้อง2อ่ะเขาไม่ได้มีความคิดที่จะเป็นเกรียงไกรห้อง2มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ คือเขาแค่รวมกลุ่มอยู่ด้วยกันเฉยๆ ไม่ได้สนใจคิดชื่อกลุ่มเลย ที่กลายเป็นห้อง2ได้ก็เพราะเจ้าเด็กๆห้อง1นี่แหละ เพราะฉะนั้นในขณะที่เด็กห้อง1เขามีสโลแกนเป็นของตัวเอง ทางเด็กห้อง2ก็เลยมีแค่ชื่อห้องเฉยๆ แต่ยังไม่ได้เลือกสโลแกนกันค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่เขาจะเฮกันจะบูมกันน่ะ พอแต่ละคนยื่นมือมาตรงกลางซ้อนๆกันเรียบร้อยละ ทางเด็กห้องหนึ่งก็พูดพร้อมกันเลยว่า เกรียงไกรไม่ย่อท้อห้องหนึ่ง ปีศาจร้ายจงหายไป แล้วทางเพื่อนเจ้าเด็กห้องสองนะคะ ก็พูดต่อขึ้นมาทันทีว่า เกรียงไกรไม่ย่อท้อห้องสอง ตายก็ต้องตายด้วยกัน จนเพื่อนร่วมห้องคนอื่นอ่ะ ก็หันไปโวยใส่แบบ ใครอนุญาตให้นายเลือกสโลแกนห้องเองคนเดียว ก็คือในช่วงเวลาที่กำลังจะต้องออกไปลุ้นระทึกกับซอมบี้ เด็กๆก็ยังจะมีโมเมนต์แบบนี้มาให้เราเอ็นดูตลอดจริงๆค่ะ คือเด็กเกรียงไกรสองห้องนี้น่ารักมากจริงๆอ่ะ เราเอ็นดูมากทุกคนเลย แล้วก็ยังจะมีโมเมนต์ฮาๆแบบนี้อีกนะคะ คืออย่างตอนที่เด็กๆเนี่ยส่งตัวแทนทั้งสองห้องออกไปทำภารกิจกัน8คน แบ่งเป็นห้องละ4คนนะคะ ทีนี้เขาก็ไปด้วยกัน แต่ว่าด้วยความที่ทำภารกิจกันครั้งแรกค่ะ ความเข้าขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้ 100% แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เด็กๆจะไม่ได้ทะเลาะกัน แค่อาจจะมีกัดจิกฉีกแขวะกันบ้าง จนตอนที่เขาหนีมาปีนขึ้นต้นไม้กันคนละต้น2ต้นแล้วอะ เอ้ยไม่ใช่สิ ปีนต้นไม้กันต้นละคน2คนแล้วนะคะ ทีนี้พอขึ้นต้นไม้กันครบทุกคนละ ก็เลยเหมือนจะมีการโต้วาทีกันบนต้นไม้สักหน่อย แต่แค่จะไม่ได้แบ่งออกเป็น 4-4 นะคะ แต่แบ่งเป็น 1-7 คือระหว่างที่เพื่อนๆกำลังบ่นกันเนี่ย ทางเพื่อนเจ้าที่เป็นฝ่ายหนึ่งและกำลังถูกบ่นน่ะ ก็เลยบอกแบบ แต่ฉันว่าฉันก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดีแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนเจ้าเพิ่งจะพูดจบ ทุกคนก็ได้ยินเสียงดังกึกค่ะ ก็เลยพากันหยุดพูดแล้วก็ตั้งใจฟัง ทางเพื่อนเฉียวเนี่ยก็เลยถามไปว่า เสียงอะไร ทางเพื่อนเจ้าก็ตอบมาว่า ดูเหมือนจะหัก ทางเพื่อนเฉียวก็ถามไปอีกว่า อะไรหัก เพื่อนเจ้าเนี่ยก็เลยตอบมาอีกว่า กิ่งไม้ แล้วเพิ่งจะจบคำเท่านั้นค่ะ กิ่งไม้ของเพื่อนเจ้าก็หักทันทีเลย แต่ดีที่เพื่อนเจ้าเป็นคนที่ค่อนข้างทำอะไรคล่องตัวเหมือนกัน เขาเนี่ยก็เลยรีบกระโดดไปเกาะอีกกิ่งไว้ทันพอดี จนเพื่อนแต่ละคนก็แบบใจหายกันวาบเลยอะในหนังสือก็เลยเป็นงี้ค่ะ เรากับทุกคนได้ผ่านประสบการณ์เฉียดตายร่วมกับเจ้าเฮ่อ ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บ เม็ดเหงื่อเย็นเยียบจึงพร้อมใจกันผุดขึ้นมา ยังควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ไหม ตบคนอย่าตบหน้า แต่มีบางคนที่ไม่เหยียบหน้าซ้ำก็คงยอมไม่ได้ แล้วยังไม่จบนะคะ ยังมีต่ออีกคือ เจ้าเฮ่อใช้สองขาลัดเล่าลำต้นอย่างทุลักทุเลร่างสูงชะลูดจึงไม่กวัดแกว่งไปตามกระแสลมอีก ก่อนเอ่ยปากสัญญาด้วยความมุ่งมั่นว่า ฉันจะไม่อวดดีอีกต่อไปแล้ว กึก เจ้าเฮ่อ ไม่จริงนะอีกแล้วเหรอ สหายทั้งหมด นายหนักเท่าไหร่กันแน่เนี่ย <laughs> ก็คือ ที่จริงอ่ะมันก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างลุ้นระทึกเลยนะคะ พอใต้ต้นไม้ก็มีซอมบี้ลอยอยู่เป็น 10-20 ตัว แต่ว่าพอเราอ่านที่เด็กๆคุยกันทีไรเราก็อดขำไม่ได้จริงๆค่ะ ยิ่งที่หลังจากนั้นนะ พอกิ่งที่2หักเพื่อนเจ้าเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมากอดลำต้นไว้แทนแบบไม่กล้าไปยุ่งกับกิ่งไหนอีกเลย แต่ว่าระหว่างกอดต้นกับกอดกิ่งอ่ะการกอดต้นมันจะต้องใช้แรงแขนเยอะมากค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนอื่นก็เลยต้องรีบหาวิธีช่วยละแต่ก็จะไม่ได้ช่วยกันเฉยๆนะ ก็ยังมีบ่นแล้วก็แกล้งเพื่อนเจ้ากันไปด้วย ก็แบบพอจัดการซอมบี้ให้ได้ตัวนึงเนี่ยก็ถือว่าติดหนี้2ครั้งประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเพื่อนเจ้าก็แบบได้ แล้วทางคุณชีกับเพื่อนโจเนี่ยก็เลยเริ่มนับจำนวนค่ะ ทางคุณชีพอจัดการไปได้2แล้วก็บอกว่านายติดค้างฉัน4ครั้งแล้ว ส่วนเพื่อนโจเนี่ยพอจัดการไปได้1ก็บอกเหมือนกันว่านายติดค้างฉัน2ครั้ง จนเพื่อนเจ้าที่ได้ยินงั้นนะคะ ก็เลยตอบกลับไปว่าพวกนายจำแค่จำนวนจริงก็พอ ฉันท่องสูตรคูณแม่2ได้นะ <laughs> ก็คือเด็กๆคุยกันตลกจริงๆอะค่ะ อ่านไปแล้วก็ขำไปจริงๆ ไม่รู้จะไปเครียดกับอะไรดีเลย เพราะพอสถานการณ์มันเริ่มจะระทึกขึ้นทีไร เด็กๆเนี่ยก็จะเดี๋ยวทำเดี๋ยวพูดอะไรสักอย่างมาทำลายความเครียดเราอยู่ตลอดเลยค่ะ อย่างจะมีอยู่อีกตอนหนึ่งที่ระหว่างที่วิ่งหนีซอมบี้กันเพื่อกลับฐานทัพอะแล้วทางเพื่อนเฉียวก็สะดุดล้มค่ะ เลยทำให้มีซอมบี้จะพุ่งไปกัดเขา แต่ทางน้องเราอะก็มาเรียกร้องความสนใจจากซอมบี้ให้ก่อน ด้วยการด่าซอมบี้ จนในหนังสือเนี่ยจะเป็นงี้ค่ะ ซ่งเฝ่ยด่าเสร็จก็รีบวิ่งหนีทันที พวกซอมบี้ไล่ตามเขาไป เฉียวซือฉีเองก็ได้ฟื้นคืนจิตวิญญาณ ด้วยภาษาและวรรณคดีที่รังสรรค์อย่างยอดเยี่ยมของซ่งเฝ่ยเช่นเดียวกัน เขายกขาเตะหน้าอกของซอมบี้ที่กำลังพุ่งตัวเข้ามา จากนั้นใช้แขนผลักซอมบี้ตนที่สอง ถึงแม้แขนของเขาจะเกือบถูกกัดตอนที่ผลัก แต่ฟันคมๆของซอมบี้ไหนเลยจะสู้ชุดรองจอน3ชั้น เสื้อไหมพรมแบบหนาและบางอีก2ตัว อีกทั้งด้านนอกที่เคยคลุมทับด้วยเสื้อขนเป็ดยังถูกเปลี่ยนเป็นเสื้อนวมผ้าฝ้ายอีกต่างหาก แกอยากกัดก็กัดตามสบาย ฉันละอยากจะหัวเราะให้ลั่นฟ้าไปเลย <laughs> คือ คุณดูอะค่ะ ตอนอ่านอะเราจะมีเครียดกับอะไรดี พอขนาดกำลังจะถูกกัดแท้ๆก็ยังเป็นอย่างนี้กันเลยอะแถมยังมีอีกโมเมนต์หนึ่งที่ตอนอ่านเนี่ยเราก็ขำมากๆแบบนี้เหมือนกันด้วยค่ะ คือจะเป็นตอนที่เด็กๆจะเจอกับซอมบี้ที่จัดการยากมาก ขนาดว่าเด็กๆมีกัน10กว่าคนแต่ซอมบี้มีแค่ตัวเดียวเองนะ แต่สถานการณ์ก็ยังวุ่นวายมากๆค่ะ จนกระทั่งด้วยการถลายไปกับผงซักฟอกของน้อง ก็ทำให้ซอมบี้ล้มลงได้สำเร็จ ทางเพื่อนหลัวเนี่ยก็เลยรีบพุ่งมาทับตัวซอมบี้ไว้ แล้วก็เตรียมจะเอามีดทหารของตัวเองจัดการให้เรียบร้อยเลย แต่ว่าเพื่อนหลัวก็เพิ่งมานึกได้ตอนกำลังจะลงมีดว่าอ้าวในมือไม่มีมีดเพราะว่าโดนปัดกระเด็นไปตั้งนานแล้วนี่ ในหนังสือเนี่ยก็เลยจะเป็นงี้ค่ะ หลัวเกิงมองมือขวาที่ว่างเปล่าของตนเอง อยากจะบ้าตาย ภายใต้ความกดดันสูงแบบนี้ เขาดันลืมไปเลยว่าอาวุธชิ้นนั้นเพิ่งถูกซอมบี้กวาดทิ้งไป หลัวเกิง ทันใดนั้นเจ้าเฮ่อก็ตะโกนขึ้น รับมีด นักศึกษาหลัวเงยหน้าขึ้นทันที มองเห็นมีดทหารของตนกำลังลอยมากลางอากาศอย่างดุดัน หัวใจของหลัวเกิงเต้นรัว ก่อนจะรีบหลบ เคร่ง เสียงมีดทหารกระทบกับพื้นหินอ่อนดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ เจ้าเฮออยากจะบ้าตาย ทำไมนายไม่รับเล่า หลัวเกิงคิดว่าอีกฝ่ายเป็นบ้าไปแล้ว ขืนรับมีหวังมือฉันได้ทะลุแน่ เจ้าเฮอในหนังเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้น <laughs> ก็คือ คุณคะ เด็กแก๊งนี้จะเอาฮากันไปไหน ตอนอ่านอะคือเราขำจนเหนื่อย ทั้งที่เขาก็สู้กันจริงจังมากเลยนะ แต่ตอนอ่านเราก็ฮามากเหมือนกันค่ะ คือเป็นแนวซอมบี้ที่เราอ่านแล้วไม่เคยเครียดเลยจริงๆอะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าในเล่มจะมีแต่โมเมนต์โบ๊ะบะฮาๆอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆของคุณชีกับน้องก็มีเหมือนกัน อย่าง หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงการสู้รบที่ดุเดือดกับซอมบี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องช่วยกันเก็บกวาดสถานที่ ก็มีแบ่งหน้าที่ทำงานกัน คนอื่นก็ไปเช็ดพื้นเก็บของกันไป แต่ส่วนคุณชีเนี่ยเหมือนทุกคนได้ยกการชันสูตรซอมบี้ให้เป็นหน้าที่ของคุณเขาไปเรียบร้อยละ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่คนอื่นทำอย่างอื่นกัน คุณชีก็ต้องมาง่วนอยู่กับร่างของซอมบี้จนกระทั่งพอคุณเขากำลังจะยกร่างซอมบี้ไปทิ้งนะคะ ตอนที่เพิ่งจะเริ่มยกแขนเขาก็เห็นว่าน้องอ่ะมาช่วยยกทางส่วนขาด้วย และคือตามปกติอ่ะเวลาที่คุณชีกำลังทำการชันสูตรจนถึงขั้นตอนของการเอาร่างไปทิ้งเนี่ย ปกติจะไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งเลยค่ะ เพราะว่าจะกลัวกัน แต่ว่าคราวนี้น้องมาช่วยอ่ะคุณ ทางคุณชีก็เลยอึ้งไปเลย จนน้องก็แซวๆไปแบบ มัวมองฉันทำไม เดินสิ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคุยกันค่ะ คุณชีก็บอกน้องว่า พวกเราจะต้องปลอดภัย แต่ทางน้องอ่ะก็ฉีกยิ้มให้คุณเขาเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่ต้อง แต่เราจะปลอดภัย แล้วในหนังสือนะคะก็เป็นแบบนี้ ชีเหยียนชะงัก จากนั้นจึงยกยิ้มมุมปากบางเบา ทว่าดวงตากลับทอประกายอ่อนโยน ซ่งเฝ่ยไม่กล้าสู้หน้า นึกเกลียดตัวเองที่ไม่ใช่กรรมการผู้ตัดสิน รอยยิ้มแบบนี้มันผิดกฎชัดๆ รอยยิ้มที่สมควรโดนตักเตือนด้วยใบเหลือง ถ้าขืนยิ้มอีกรอบก็ต้องโดนใบแดงแล้ว ก็คือคุณถึงจะเป็นโมเมนต์เล็กๆน้อยๆแต่เขาก็น่ารักกันมากๆเลยค่ะ ตอนที่อ่านช่วงเนี้ยเราก็ยิ้มตามไปด้วยเลย บรรยากาศระหว่างทั้งสองคนดีมากๆจริงๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักฮาๆอยู่อีกเต็มไปหมดด้วยเหมือนกัน จนกระทั่งในเล่มนี้ก็จะมาจบอยู่ตรงที่เด็กๆทั้งสองห้องเนี่ยจะเริ่มลงมือทำภารกิจกันแบบจริงจังค่ะ โดยส่งตัวแทนไป 8 คนเหมือนเดิม แต่ว่าในระหว่างนั้นก็จะมีเรื่องที่อยู่นอกเหนือแผนการเกิดขึ้นอีก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เด็กๆจะใช้วิธีไหนในการเอาตัวรอดกันต่อ เราก็ต้องมาอ่านต่อในเล่มที่ 3 กันนะคะ ก็สำหรับการรีวิวนิยายเรื่องมหาวิทยาลัยซอมบี้เล่ม 2 ก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะฟังกันได้แบบเพลินๆและแฮปปี้กับการฟังนะ ถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังมากๆ ขอบคุณที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ